แรงงานเถื่อนยังรอเข้ามาอีกเยอะจริงๆ ช่วงนี้จับทุกวันแม้ว่าจะรอดมาหลายด่านแต่สุดท้ายไม่รอดตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีจมูกไวตาไว เห็นรถต้องสงสัยวิ่งผ่านหน้าจุดตรวจไล่กวดติดตามสนธิประสานขอกำลังทหารตำรวจภูธร ตชด.ตม.สกัดจับ สุดท้ายคนขับตัดสินใจปล่อยทิ้งต่างด้าว 32 ชีวิตลงข้างทาง ส่วนที่อำเภอทองผาภูมิรวบอีก 45 ราย สารภาพจ่ายค่าหัวสูงสุด 70,000 บาทหวังไปทำงานที่มาเลเซีย
สืบเนื่องจากภาพวิดีโอจากกล้องหน้ารถของตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีคงกฤษ เลิศสิทธิกุล ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงได้ออกตรวจในเส้นทางถนนสาย 323 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง พบเห็นรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านไปด้วยความเร็วสูง จึงได้ขับติดตามไปตามเส้นทางขาเข้าเมืองกาญจนบุรี รถคันดังกล่าวเห็นรถตำรวจทางหลวงวิ่งติดตาม จึงได้ขับย้อนศรเลี้ยวเข้าไปหมู่บ้านตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงประสานกำลังทหารชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทรโยคตาชดที่ 134 ตม.จังหวัดกาญจนบุรีให้สกัดจับอีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้ติดตามไปจนถึงถนนทางดินลูกรัง หน้าสถานีรถไฟวังสิงห์ พบชาวเมียนมากำลังลงจากรถ เจ้าหน้าที่จึงตะโกนว่าไม่ต้องหนี หยุดนะ พร้อมทั้งเข้าพูดคุยให้บุคคลต่างด้าวนั่งลง ส่วนคนขับทิ้งรถวิ่งหลบหนีไปได้จากนั้นจึงแจ้งให้หน่วยที่สกัดจับมาควบคุมตัวบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาทั้ง 32 คนไปสอบสวนที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงไทรโยค จากการตรวจสอบรถยนต์ที่ขนบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซูรุ่นดีแม็กสีเทาทะเบียนบบ6998 พระนครศรีอยุธยา ติดตั้งหลังคากระบะบันทุกตรวจสอบเอกสารหนังสือเดินทางต่างด้าวทั้ง 32 คน พบว่าไม่มีเอกสารหนังสือเดินทางหรือเอกสารในการเดินทางมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด จึงแจ้งข้อกล่าวหาในฐานความผิด เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการสอบสวนปากคำบุคคลต่างด้าว ทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากพญาตองซูประเทศเมียนมา โดยผู้ต้องหา 26 คนจะเดินทางไปเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี อีก 4 คนจะเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ส่วนอีก 2 คนจะไปจังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นจะมีนายจ้างมารับต่อ ส่วนคนที่จะไปเกาะสมุยก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย คิดค่าเดินทางคนละ 40,000 บาท ส่วนคนที่จะไปกรุงเทพคิดค่าเดินทางคนละ 11,500 บาท ส่วนคนที่จะเดินทางไปสมุทรสาครคิดค่าเดินทางคนละ 13,000 บาท หลังบันทึกการจับกุมเป็นที่เรียบร้อย จึงควบคุมตัวบุคคลต่างด้าวทั้งหมดพร้อมของกลางรถยนต์กระบะนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ในการจับกุมในครั้งนี้ จะพบว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับ จะโดยสารมากับรถกระบะแค่ตัวเปล่ากับโทรศัพท์มือถือ ส่วนกระเป๋าสัมภาระน่าจะอยู่ในรถอีกคัน ซึ่งหลบหนีการจับกุมไปได้ หรืออาจจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนเชือกสีที่ผูกในข้อมือก็จะไว้คัดแยกเวลาที่ไปถึงจุดหมาย โดยเชือกสีเหลืองจะไปที่เกาะสมุย ส่วนที่บริเวณสามแยกทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ รวบ 45 แรงงานชาวเมียนมา สารภาพจ่ายค่าหัวสูงสุด 70,000 บาท หวังไปทำงานที่มาเลเซีย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ โดยการใช้เรือเป็นพาหนะ ไปขึ้นฝั่งที่บริเวณท่าเรือ บ้านขนุนขี้หมู่ 4 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ หลังรับแจ้งจึงมอบหมายให้นายวันลบจินดา ปลัดอำเภอนำกำลังสมาชิกอาสารักษาดินแดนอำเภอทองผาภูมิที่ 9 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตชด135ส่วนที่กำลังติดตามไปตรวจสอบบริเวณจุดที่ได้รับแจ้ง ไปถึงพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์สีบรอนทะเบียนจังหวัดกาญจนบุรี ต้องสงสัยว่าจะมารับกลุ่มแรงงานจอดดับเครื่องอยู่ที่ท่าลงเรือ เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบผลปรากฏคนขับเห็นเจ้าหน้าที่เสียก่อนจึงอาศัยความมืด และความชำนาญเส้นทางวิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ได้พยายามวิ่งตามแต่ไม่ทัน ส่วนกลุ่มแรงงานทั้งชายหญิง ที่กำลังขึ้นรถได้วิ่งหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ตามชายป่า เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังปิดล้อมเอาไว้ และสามารถจับกลุ่มแรงงานได้ทั้งหมดจำนวน 45 ราย จนกระทั่งรุ่งสางหรือจวนสว่างเจ้าหน้าที่จึงสามารถลำเลียงกลุ่มแรงงานทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่จุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ หมู่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ โดยแรงงานทั้ง 45 คน มีสภาพที่อิดโดยเนื่องจากไม่ได้หลับได้นอนรวมทั้งไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน เจ้าหน้าที่จึงจัดหาอาหารพร้อมน้ำดื่มมาให้ ซึ่งเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนในโลกจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันเมื่อยามหิวโหย ทั้งนี้กลุ่มผู้ต้องหาให้การผ่านล่ามแปลว่า พวกตนทั้งหมดลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติด้านอำเภอสังขละบุรี เมื่อมาถึงท่าน้ำด้านหลังวัดแห่งหนึ่ง มีนายหน้านำเรือมารอรับอยู่แล้ว 4-5 ลำ จากนั้นมาขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำบ้านขนุนขี้ ขณะกำลังขึ้นรถยนต์ที่มารับ ปรากฏว่าคนขับเห็นเจ้าหน้าที่เสียก่อนจึงทิ้งรถแล้ววิ่งหลบหนีไป ด้วยความตกใจพวกตนจึงหลบไปซ่อนตัวอยู่ในชายป่า แต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกุมตัวได้ทั้งหมดสำหรับจุดมุ่งหมายคือต้องการเดินทางไปทำงานพื้นที่จังหวัดชั้นใน โดยต้องจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมชาติคนละ 13,000 ถึง 15,000 บาท ขึ้นอยู่กับระยะทาง แต่บางรายต้องจ่ายมากถึง 70,000 บาท เพราะต้องการไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากกลุ่มผู้ต้องหายอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิดำเนินคดีตามพรบคนเข้าเมืองฐานเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ